ตกงานแล้ว นิสสันไล่ออก สาวด่ากราดพนักงานแกร็บหลังไม่ยอมส่งของถึงห้อง ร่ำไห้ขอโทษ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีมีคนส่งอาหารรายหนึ่ง ในจังหวัดภูเก็ต โพสต์คลิปเหตุการณ์ขณะที่ไปส่งอาหารให้กับลูกค้า แต่ถูกลูกค้าคนดังกล่าว ต่อว่ารุนแรงด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ เนื่องจากไม่ยอมนำอาหารขึ้นไปส่งถึงห้อง แต่ให้ลูกค้าลงมารับที่หน้าคอนโด จนทำให้ลูกค้าดังกล่าวไม่พอใจ ซึ่งในคลิปถามว่าทำไมค่ายอื่นขึ้นไปส่งที่ห้อง คนส่งพยายามอธิบายว่าเป็นระเบียบของบริษัท แต่ลูกค้าคนดังกล่าวไม่ยอมฟัง พร้อมยังต่อว่าที่ไม่ยอมขึ้นไปส่ง เพราะจ่ายด้วยบัตรเครดิต ถ้าจ่ายด้วยเงินสดคงขึ้นไปแล้ว และพยายามบังคับให้คนส่งอาหารบอกชื่อ ก่อนจะสั่งให้วางอาหารลงกับพื้น พร้อมคำพูดสุดท้ายว่าให้ไสหัวไป ความคืบหน้าล่าสุดได้มีการเผยแพร่การวิดีโอคอลเป็นบทสนทนาของหญิงสาวดังกล่าว ซึ่งในภาพเป็นสาวประเภทสองที่อยู่ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โดยเธอพูดคุยทั้งน้ำตาว่าขอ save ทั้งผู้ส่งอาหารและ save ตัวเอง เนื่องจากตนเป็นผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงตอนนี้ หนูขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป ไม่ว่าจะด้วยอารมณ์ในการใช้คำพูดหยาบคาย แต่อยากให้สังคมช่วยพิจารณา อย่าตีค่าให้โอกาสหนูหน่อยได้ไหม ต่อมาด้าน Facebook นิสสัน เอ อาร์ ภูเก็ตได้โพสต์ข้อความระบุว่า บริษัทสยามนิสสัน เอ อาร์ จำกัด ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และต้องขออภัยต่อการกระทำของพนักงานคนดังกล่าว บริษัทเห็นความสำคัญเรื่องการแสดงพฤติกรรมของบุคคล และเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างต่อพนักงานคนอื่นๆ บริษัทจึงเห็นสมควรให้บุคคลดังกล่าวพ้นสภาพการเป็นพนักงาน บริษัทจะให้ความสำคัญในการคัดกรอง การเข้ามาเป็นพนักงานอย่างรัดกุมต่อไป และฝึกอบรมพนักงานในทุกด้านอย่างดีที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก ขอแสดงความนับถือบริษัทสยามนิสสัน เอ อาร์ จำกัด
ผมมาส่งอาหารให้พี่
ถามว่าชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้น แต่เธอบอกไม่ขึ้น
ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่
ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน
พี่ฟังผมก่อนนะ พี่ใจเย็นๆ
อย่าไปให้ไกล
ครับ ก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไรเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้า ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง
แต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ
ครับ ก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหน ไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึก พี่เข้าใจผมด้วยนะครับ
สรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยัง
เบนเอ่อรหัสของผมคือเบน
บอกชื่อ
เอช เค ที แปดเจ็ดสอง
บอกชื่อ
ครับ
บอกชื่อ
ไม่พี่ผมทำตามหน้าที่ครับ
กูสั่งมาวันนึงแล้ววันนี้
จริงพี่จริงผมไม่ได้โกหก
มีปัญหาทุกเรื่องเลยเวลาตัดจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบนี้จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้าเกิดจ่ายเงินสดนะแม่งรอถึงเที่ยงก็ยังรอกูสาดีตัดผ่านบัตรเครดิตนะเว้ย
พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆครับ
มึงทำไม่ชัวร์นะเดี๋ยวถ้ากูรู้ว่ามึงไปส่งใครถึงห้องนะเดี๋ยวมึงโดน
ไม่มีครับ
วางไว้
ครับ
ไสหัว